รู้สึกวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Daily News นะครับผมที่ได้เชิญผมมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในงานครั้งนี้ครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้ Daily News นะครับผมครบรอบ หกสิบ ปีนะครับก็ขอให้เป็นสื่อที่อยู่คู่กับคนไทยนะครับผมไปนานๆเลยนะนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นสื่อที่ดีและมีคุณภาพ มีคนรักเยอะๆเลยนะครับ
อ่าอัปเดตผลงานหน่อยค่ะ ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็ล่าสุดก็เป็นเพลงครับผมมีเพลง Shoot เลยครับผมเพิ่งปล่อยไปเมื่อ สาม วันที่แล้วครับผมก็สามารถไปฟังได้ที่ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ Shoot เลยครับผม S H O O T ครับผม Shoot เลย Shoot
ซึ่งวันนี้ก็เอาเพลงนี้มาร้องกับเวทีครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ วันนี้ก็เอาเพลงนี้มาร้องเลยครับผมก็ถามจริงว่าเป็นเวทีเป็นเป็นเวทีที่สองด้วยนะที่เอาเพลงนี้มาร้องรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอ่าทำหน้าที่เป็นบทบาทเป็นนักนักแสดงเนาะแต่ว่ารอบนี้เราเป็นศิลปินและเรามีเพลงของตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆด้วยกัน
หลังจากปล่อยเพลงหลังจาก showcase มากระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะกับการเป็นศิลปินเดี่ยวของเรา
ครับผมก็กระแสก็ไปในทิศทางที่ดีครับผมก็พึงพอใจครับเพราะเราเพราะว่าเราตั้งใจมากๆด้วยเพลงนี้เราทั้งแต่งเองด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการแบบคิดคอนเซปต์ เอ็ม วี ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆเลย
นอกจากเพลงนี้แล้วนอกจากแสดงว่าเราตอนนี้เราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว นอกจากเพลงนี้แล้วแสดงว่าเรามีทำเพลง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ในปีนี้นะครับผมก็มีซิงเกิลต่อไปแน่นอนครับผมก็รอติดตามได้เลยครับ
ปีนี้เราจะเป็นอัลบั้มเลยไหมคะ
ก็คาดว่าครับอยากให้รอติดตามดีกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกกันเลยว่าก่อนที่เราจะได้ ปล่อยเพลง Shoot เลยเนี่ยเรามีการวางแผนวางแผนกันแบบหนักมากๆเพราะว่าเราอยากให้เพลงเนี่ยออกมาแบบพร้อมที่สุดนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ทุกช่องทางของ Me My Y Music เลยนะครับ
อ่ะนอกจากด้านงานเพลงแล้วเนาะงานแสดงของเราล่ะคะตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม ปีนี้ก็มีผลงานด้านการแสดงครับทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันครับผมก็เดี๋ยวอาจะเป็นเรื่องแรกก่อนเนาะในค่ายก่อนก็กับทาง Me My Y ครับผม The Boy Next World ครับผมก็เล่นคู่กับโนอึลเหมือนเดิมครับผมในปีนี้นะครับก็กำลังจะถ่ายนะครับในช่วงกลางปีนี้แล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีอ่า Survival ครับผมที่ไปถ่ายกับทางดูมันดิครับผมตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการถ่ายทำอยู่ครับใกล้จะจบใกล้จะปิดกล้องแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็ไปแจมกับทางวาบิซาบิครับผมซึ่งเป็นเรื่อง The Vampire Project ครับผม
เออ ซึ่งเป็นไงคะในการทำงานนอกค่ายของเรา
ครับผมก็ถามว่าการทำงานนอกค่ายของเราใช่ไหม เอาจริงๆนะผมก็ยังเป็นเขาเรียกว่าหน้าใหม่อยู่เนาะเป็นนักแสดงหน้าใหม่อยู่เพราะว่ามีผลงานแค่เรื่องเดียวนะครับผมในเมื่อสองปีที่แล้วด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราห่างกับการการแสดงอ่ะการผ่านผ่านหน้ากล้องอ่ะมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับผมก็ตื่นเต้นครับแล้วก็คือจะพูดว่าไงดีเราเราได้มีการเวิร์กช็อปด้วยแหละมันก็ทำให้เราแบบ relax ลงพอเราแบบได้ไปออกกองกับพี่ๆทุกๆคนนะครับผมที่เป็นนักแสดงเงี้ยก็รู้สึก relax ขึ้นถึงคิวแรกๆจะรู้สึกเกร็งๆหน่อยแต่ตอนนี้คือสนิทกับพี่ๆหลายคนมากๆเลยครับ
อืมเนาะเรียกได้ว่าปีนี้จัดเต็มทั้งงานเพลงแล้วก็งานแสดงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ทั้งงานเพลงงานแสดงเลยครับ ปีนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ เต็มที่มากๆจริงๆครับผมสำหรับปีนี้ครับ
เนาะงั้นงั้นฝากถึงแฟนๆเนาะให้ติดตามผลงานเราทั้งปีเลยครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ผมก็ฝากเพลง SHOOT เลยนะครับ ผมก็สามารถฟังได้แล้วนะครับ ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับผมก็สามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube มี My Y Music นะครับแล้วก็มี SHOOT เลย Challenge ด้วยใน TikTok ก็สามารถไปเล่น Challenge ได้นะครับผมแล้วก็ ติดตามข่าวสารแล้วกันเนาะทุกช่องทางของผมเลยนะครับผม B O S S จุด C K M ครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับ หรือจะเป็นทางกับค่ายก็ได้เนาะทาง Me My Y Official นะครับ ก็สามารถไปติดตามแล้วก็เพื่อที่ได้รับข่าวสารก่อนใครนะครับ